ครับวันนี้จะพามาดูขั้นตอนนะครับ การตั้ง IP address นะครับ แล้วก็การ set network นะครับของเครื่อง Fuji XEROX นะครับ 3065 นะครับ ก็เข้าไปที่ Service Mode นะครับ โดยการกดศูนย์ค้างไว้ประมาณ 5 วินะครับ นับในใจนะครับ แล้วกดบวก Start ปุ่มสีเขียวพร้อมกันนะครับ Passcode ก็จะเป็น 66789 นะครับ ก็ confirm นะครับ หน้าต่างก็จะมาที่ Service Mode นะครับ ก็จะเป็น หน้าต่างสีส้มนะครับ มาที่กดปุ่ม Machine Status Machine Status นะครับ ตัดนะพอเข้ามา Service Mode แล้วนะครับ เราก็จะมาที่ปุ่มเมนู Tool เลยนะครับ ที่อยู่หน้าจอเลยนะครับ โอเค มาตรงคอลัมน์ Group นะครับ ตรง Connectivity Network Setup นะครับ แล้วก็มาที่ตรง Feature นะครับ เลือกตรงคำว่า Protocol Setting นะครับ ทีนี้ ดูข้อ 3 นะครับ สังเกตนะครับ ตรง IP address solution นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่า DHCP หรือ Auto DHCP ไว้นะครับ ผมจะมาตั้งให้เป็นในรูปแบบของ Static นะครับ Static นี้คือจะเป็นในรูปแบบของการ Fix IP ของเครื่องถ่ายตัวนี้ไว้เลยนะครับ ส่วน DHCP หรือ Auto DHCP นะครับ ก็จะเป็นการให้เครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยครับ gen หา IP ที่ว่างอยู่ของ network วงนั้นๆนะครับ ก็สะดวกแบบไหนก็เลือกได้ตามต้องการเลยนะครับ ถ้าเผื่อผมแนะนำก็จะเป็น static นะครับ ตัวอย่างนะครับโอเคเลือก save นะครับ ก็มาตรง กด change นะครับ ใส่ IP ไปเลยนะครับ ก็จะเป็น 192.168.1.200 นะครับ IP นะครับ กรุ๊ปข้างหน้านี้ก็จะเป็นวง network นะครับ ส่วน ข้างหลังนี้จะเป็นตัว IP address นะครับ ห้ามซ้ำกันนะครับ วง IP นั้นๆห้ามมี IP ตัวนี้ซ้ำกันนะครับ สามารถเลือก IP ได้ตั้งแต่ 2 จนถึง 254 นะครับ ตัวนี้ผมยกตัวอย่างให้อยู่ที่ IP 200 นะครับ เราใส่ไปที่subnet mask นะครับ 255.255 255.2 ก็เป็น 255 3 ครั้งนะครับ แล้วก็จุด0นะครับ gateway นะครับ 192.168.1.1 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ การตั้ง IP address นะครับ ก็สำคัญอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ตั้งพวกค่า network นะครับ ก็ผมก็จะมาเลือกอยู่ตรงที่ group นะครับ แล้วก็มาตรงที่คำว่า print service setting นะครับ ก็มาเลือกตรง allocate memory นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ข้อ 1 นะครับ เราก็จะมีการตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น PostScript Memory นะครับ ก็จะเป็นการปริ้นงานพวก PDF นะครับ ที่ไฟล์ใหญ่ๆนะครับ ตัวเครื่องมันบอกว่ามันสามารถรองรับได้อยู่ที่ 228 นะครับ ต่องานนะครับ ต่อ sec ต่อวินาทีนะครับ มันจะดึงพื้นที่ของแรมตัวนี้มาด้วยนะครับ ถ้าเราใช้เยอะเนี้ยแรมตัวนี้ก็ลดลงด้วยนะครับ ก็เราดูว่าเครื่องตัวนี้ใช้ไฟล์ PDF มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าใช้ประจำอยู่ก็ใช้ตัวนี้ ก็ใส่ตามต้องการเลยนะครับ ก็เห็นนะครับ ผมกำหนดอยู่ที่ 74 นะครับ โอเค Job Ticket นะครับ Job Ticket นะครับจะเป็นค่าของการปริ้นงานต่อ job นะครับ ผมแนะนำใส่ให้เป็นเต็มไปเลยนะครับ 8 เมกเลยนะครับ โอเคพอผมใส่ 8 เมกตัวค่า Memory ผมก็ลดลงไปด้วยนะครับ โอเค Receive Buffer นะครับ USB ถ้ามีการใช้งาน USB เยอะๆนะครับ หรือใช้บ่อยๆ ในการปริ้นหรือสแกนผ่าน USB นะครับ ก็ควรจะใช้ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ 1024 นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าผมจะเก็บงานเก็บค่าตัวนี้ไว้ที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้ฮาร์ดดิสก์ทำงานแทนนะครับ เราจะได้ค่าของ Memory กลับคืนมา โอเค ได้กลับคืนมาด้วยนะครับ Receive Buffer SMB นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะตั้งค่าไว้ที่ spool ตัวฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ port นะครับ โอเค Receive Buffer นะครับ port 9100 นะครับ ตัวนี้ผมก็ตั้งให้เต็มนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ close นะครับ close มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการ reboot เครื่องนะครับ
ไม่รู้ ให้เขายืนยัน
ทีนี้ก็จะเป็นเสร็จสิ้นนะครับ การตั้ง IP address แล้วก็ตั้งค่า memory allocate ของ memory ของเครื่องนะครับ